สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นั้นเป็นครั้งที่พิเศษอย่างยิ่งนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วที่ผมได้เล่นระดับยากกับแม่มดโดยไม่ใช้ไอใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ผมจะมาเล่นแบบปกติเลยครับ ในระดับยากกับ พี สอง ด่านคฤหาสน์นะครับ เล่นแบบปกติคือใช้ ไอ อยู่นะครับ ถ้าไม่ใช้ ไอ มันคงยากน่าดูเลย ผมจะขอเล่นแบบใช้ ไอ ก่อน ถ้าใช้ ไอ เป็นเราก็จะเป็นด้วยนะครับ เราก็จะเป็นระดับอื่นด้วย ดังนั้นไม่ยาก ไม่ยากแน่นะ เห็นแบบนี้แล้วพี่แกลุมเราโหดเหมือนกันนะพี่สือกับพี่ชาลีเนี่ย พี่ชาลีน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับ เลื่อยไม่มี เพื่ออะไรจะกดเปียโนให้ประตูนี้เปิดแทนที่ผมจะเสียเวลาตรงเนี้ย ผมกลัวนะมันโผล่มา แต่มันคงไม่โผล่หรอกครับ โอเคครับโผล่มาแล้ว แต่ผมคิดว่ามันมาทั้งสองตัวนะ เงียบจัง ผมคิดว่าเป็นพี่ชาลีนะที่มา โอเคครับตามที่ต้องการแล้วหกถุงอ้ายมันมีห้าดวงไม่ใช่เหรอ ผมพลาดตรงไหนหรือเปล่า กระสือขึ้นบนครับเหมือนเห็นปลายผมมาเลย ชาลีก็ขึ้นบนโอเคครับเราคงไม่คิดจะขึ้นอยู่แล้วนะครับแบบนั้น บัดนั้นล่ะพี่แกขึ้นไปเฮ้ยขึ้นไปละทั้งสองคนเลยสองผัวเมียนี่เขาอยู่ด้วยกันเขารักกันยิ่งกว่าอะไรสามีภรรยาคนนี้เขารีบ ขึ้นไปชั้นบนแล้วเขาลงรีบมาแล้วเขารีบลงมาแล้วเด้อ กระสือรีบลงมาแล้วมันก็ดูไม่ไหวเท่าไหร่นะครับ มันช้าๆไงก็ไม่รู้ ว้ายว้าย <laughs> ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหม โอ้ย สองสามีภรรยานี่เขามาเร็วดีนะครับ แต่ตัวภรรยาไม่เท่าไหร่หรอกครับ ความโกงนี่ให้ตัวสามีแต่ความอันตรายให้นางกระสือนะ ความอันตรายให้ภรรยานะครับเพราะภรรยาเขาไม่วาร์ปเขาวาร์ปไม่ได้ พี่ลี พี่ลีครับมาบ่อยจัง ผมโดนพี่ลีเล่นมากี่รอบแล้วครับ ไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือยังไงหืม หาจ่ายค่าไฟบ้างเข้าใจไหม ก็นี่มันบ้านร้างนี่นะใครมันจะไปจ่ายล่ะค่าไฟดูคฤหาสน์หลังตั้งใหญ่แต่ยังมีปัญญากระพริบไฟนะ อย่าเดี๋ยวมันเกิดมาจำทำยังไง อย่าลองดีนะครับลองดีไม่ได้ โอ้โหพี่แกอยู่ด้วยกันโอ้โหพี่แกอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่จะไปเถอะคุณพี่เอ๋ยชาลีล่ะมันไม่ไม่ไปไหนมันมัวแต่วนไปมาไม่ยอมให้กระสือมาอยู่บ้างเลยบัดนี้ล่ะกระสือลงไปชาลีก็ยังคงอยู่ที่เดิมพี่แกล่ะไม่ยอมไปไหนพี่แกมันไม่ยอมไปไหนจะอยู่ที่เดิมตลอดไปหรือพี่เอ๋ยรีบไปเถอะคุณพี่เอ๋ยเฮ้ยรีบไปล่ะเถอะคุณพี่เอ๋ยร้องเพลงไล่แล้วนะทำไมยังไม่ไปสักที เมื่อไหร่มันจะไปว้า ดูครับกับพี่ไม่หยุด ชาลีคนเดิม ไม่แปลกหรอกครับที่ผีแล้วผีรักเรามาก ผีเขารักเรานะครับ นั่นแหละแสดงว่าผีมันรักเรามากเลย มันจะตามเราอย่างเดียวไม่ได้นะ ชีวิตนี้พวกลือก็หัดทำอะไรอย่างอื่นบ้างสิ ผมเปิดเพลงนี้ไล่มันก่อน เออหนังสือ Achievement ก็ดูเหมือนเดิมนะ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้ว่าหามาจากไหนอะเนาะ แต่ได้จนจะครบแล้วล่ะครับ ผมเหลือแค่อันล็อกอันเดียวเลยที่ผมยังหาไม่เจอ อ่า ผมได้กุญแจมาแล้ว กุญแจนี้ช่างสำคัญ สำคัญพอๆกับชีวิตเราสำคัญพอๆกับชีวิตของเรา โปรดเล่นดีๆใช้สติให้มากนะครับ อุ๊ยอุ้ยล่ะล่ะ อู้ล่ะล่ะพี่ชาลีอุ้ยพี่แกตาถั่วนะครับพี่แกมองไม่เห็นหัวแต่พี่กระสือแกไม่ได้ตาถั่วด้วยนะสิ <laughs> กระสือไม่ตาถั่วด้วยพี่ชาลีตาถั่วแต่กระสือตาดีมันอะไรกันเนี่ยฮะ ผมนี่เล่นแบบไม่กลัวผีไม่ได้นะ วิธีเล่นด่านนี้ไม่ให้ผ่านก็คือ แต่ถ้าวิธีเล่นด่านนี้ไม่ผ่านก็แค่วิ่งไปชนผีครับ อุ้ยดีนะมันไม่โผล่มารูปข้างๆเนี่ย <laughs> ดีนะมันไม่โผล่มารูปข้างๆครับ อันนี้ซวยมากเลยนะถ้ามันโผล่มารูปข้างๆเนี่ย ทำบุญเยอะๆ <laughs> ไปทำบุญเยอะๆก็เลยโชคดีหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเลย ถ้าเราโชคดีเราทำบุญมาเยอะเราก็ไม่ตายครับเอาง่ายๆเหตุการณ์เฉียดตายกับเจ้าชาลีเนี่ยมันแล้วแต่ดวง อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรเปิดไปงั้นแหละผมพูดคำเดียว ปิดตู้ให้แกก่อนจะได้ดูเรียบร้อยเนาะบ้านอันแสนสงบนี้ลิ้นชักมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับแต่ถ้าเล่นกับหมาเปิดหน่อยก็ได้นะครับเนื้อมันอยู่ในลิ้นชักพอดี ไปเลยหรือยัง เฮ้ยกระสือ อุ้ยเกือบเลยครับเกือบเลยเมื่อกี้ เกือบสิ้นชีวีอุ้ยจะลงไปอย่างไรหรือพี่ ใจร้ายกับผมหรือพี่ทำไมใจร้ายกับผม อุ้ยใจร้ายกับเราเราดูอย่างนี้ได้นะผีจะมองไม่เห็นเรา นี่ครับประมาณนี้ เอ่อผมจะ skip เพื่อรอวิ่งแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับผมเออ เล่นมานี่ไม่ค่อยใช้อายเลยนะครับ skip ครับ กระสือบินผ่านหน้าไปขนาดนั้นก็ไม่รู้หรอกเอาอะไรมารอดทำบุญมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่แหละครับบินผ่านหน้าไปเลยเมื่อกี้นี่ครับชาลีขึ้นไปแล้ว แต่สือยัง ขึ้นไปแล้วโอเคครับรีบลงไปเลยดีกว่า ถ้าขึ้นวิ่งเราก็สิ้นนะ ไม่ขึ้นหรอกอย่าพูดให้มันเป็นลางสิ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ไงปากพระร่วงเห็นไหมดีนะโชคดีเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้ อย่าพูดให้มันเป็นลางสิมันไม่ดี โอ้ยพี่แกอยู่ชั้นบนนะแต่พี่แกก็ลงมาเร็วเหลือเกินเนอะ ผีเขารักเราจริงๆนะครับ เขารักเราเหมือนคนในครอบครัวเลยดูๆแล้ว เขาไม่ได้แค่รักแค่แฟนของเขาเขาก็รักเราด้วย <laughs> รักเราเหมือนครอบครัวเอาง่ายๆครับหัวขโมยเป็นเหมือนครอบครัวของผีเหล่านี้เป็นด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ผมไม่ได้อยากเป็นอะไรกับเขาหรอกเพราะเขาโหดเหลือเกินทั้งกระสือทั้งชาลี เดี๋ยวก่อนนะอยู่ทั้งสองคนเลยหรือ ไม่ก็มีแค่กระสืออย่าไปลองดีกับมันดีกว่าเดี๋ยวมันไม่พอใจแล้วมันทะลุประตูมา จ้ำเราในนี้จะทำอย่างไร ใช่ไหมล่ะครับเราเล่นแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการแขวนชีวิตไว้บนเส้นได้นะ เราลื้อจะมาบ่อยอะไรขนาดนี้ชาลีเอ้ยชาลีไปทำบุญให้มากกว่านี้เดี๋ยวนะจะได้วาร์ปไปชั้นที่เองอยากไป นี่ก็ไม่อายหน้าอินหน้าพรมอะไรเลยหรือ ยังไม่ไปเอนะครับยังไม่ไปเลย เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันใกล้ผีเหลือเกินนะครับแต่ถ้าเรา เกรงว่าเราจะวิ่งอ้อมตรงนี้ไม่ทัน ผมก็แนะนำให้เราไปเปลี่ยนเส้นนะครับแทนที่เราจะอ้อมไปตรงเส้นกลางให้เราตรงไปตรง เส้นกลางก่อนนะครับคือตรงที่มันมีรูปชาลีตรงฝั่งโน้นนั่นแหละครับให้เราแทรกตรงนั้นไปแทนนะ อีกแค่สามถุงเท่านั้น ว่าเราผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆมันมาจริงๆด้วยครับ อีกแค่สองถุงเองทำไมใจร้ายกับผมเช่นนี้หนอ คุณพี่ครับโปรดมีเมตตากับผมสักครั้งปล่อยหัวขโมยคนนี้ไปเถิดครับอย่าเอามาอยู่ด้วยกันเลยรู้ว่ารักกัน รักกันเหมือนคนในครอบครัว <laughs> ผมไม่มีภาพถ่ายพวกเขานะ โอ้ยมันอยู่ตรงนั้นดีนะครับเรายังมีดวงแข็งพอ ดวงแข็งไม่พอยังทำบุญมาเยอะโอเคครับตอนนี้กระสืออยู่ชั้นบนนะชาลีก็อยู่ผ่านไปหน้าห้องเราไปเมื่อกี้ หน้าโถงทางเดินยาวนะครับอุ้ยเกือบตายเลย เทคนิคง่ายๆที่ผมจะบอกในครั้งนี้ก็คือ ถ้าเราเล่นแบบปกตินะครับ อายพยายามอย่าใช้นะครับคือเราใช้ประตู ตรงห้องทีวีได้นะมันใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าผีมองไม่ค่อยเห็นผมก็ ใช้บ่อยเหมือนกันครับถ้าเล่นแบบไม่ใช้อาย คือเราพยายามเก็บอายไว้ใช้ตอนท้ายๆมันจะคุ้มนะครับอย่างที่สอง ถ้าหากว่าเราอยากจะวิ่งให้โหดขึ้นเราใช้วิ่งนี้ก็ได้นะดูโฆษณาเอา ซึ่งมันก็ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ใช้นะเพราะถ้าใช้ มันอาจจะง่ายเกินไปสำหรับผมก็ได้ใช่ไหมล่ะครับเราก็ต้องฝึกนะเราถึงจะเป็น แต่ก่อนผมก็กลัวเกมนี้มากเหมือนกันเลยครับกว่าจะเล่นเป็น ถ้าผมเปลี่ยนใจว่าแทนที่ผมจะเล่นแบบปกติทำไมผมไม่เล่นแบบ สู้ผีไปเลยล่ะครับใช่ไหมล่ะเราจะได้ไม่กลัว ตอนนี้ก็รีบไปสักทีไม่ใช่มาลงมาทั้งสองตัวแบบนี้เฮ้ยลือ นี่พวกลือจะอยู่กันทั้งสองผัวเมียเลยหรือ รักกันดีจริงๆนะ มันแทบจะกลายเป็นชาลีเป็นพ่อกระสือเป็นแม่แล้วใครเป็นลูกครับหัวขโมยเป็นลูก <laughs> พ่อแม่ลูกโอเคครบ ไม่ใช่นะ โอ้โหชาลีล่ะพี่แกอยู่ไหนกระสือเราอยู่ชั้นกลางแล้ว โอ้กระสือจะลงมานะครับผมเห็นตู้มันเปิด ใช่ครับแกลงมาชั้นใต้ดินเพื่อมาหาเราโดยเฉพาะเลยพี่กระสือเนี่ยพี่กระสืออยู่ไหน อยู่ชั้นบนก็รีบวิ่งไปเฮ้ยอยู่บนละก็รีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเถิดครับคุณเถิดพี่เอ๋ย ผ่านครับอุ้ยรอดครับใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาทีหกวินาทีวู้ฮู้ผ่านแล้วครับเย้ เฮ้ยดีใจนะครับ มันแค่ระดับยากนะ เองยังต้องเจอกับระดับ นี่อยู่นะและโหมดสุดขั้วเนี่ยเองยังไม่ได้เล่นกับมันเลยนะ ดังนั้น ผมจะไม่ทิ้งผีพวกนี้ไปไหนเพราะว่า <laughs> ทั้งสองคนนี้เขายังอยู่ด้วยกันและผีตัวอื่นๆก็ยังคงอยู่ แต่ตัวนี้เอออาจจะไม่ต้องเล่นกับมันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันดูแบบ <laughs> แปลกๆแต่ผมก็ว่า ถ้าเราเล่นฝันร้ายนะแล้วเราเล่นโหมดสุดขั้วกับมันนี่ก็น่าจะยากนะครับตัวแม่มดนะ ยากทุกตัวเลยครับหมานี่เราอาจจะลืมปุ่มไปเลยนะดังนั้น จำปุ่มให้ดี ซึ่งอาจจะมีโหมดสุดขั้วเพิ่มเข้ามานะครับ ที่ผมจะเล่นในรอบต่อๆไปเนาะ แต่ขอฝันร้ายแบบไม่ใช่ไอก็น่าลองนะ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหน ด่านไหนกับผีตัวไหน โหมดไหน ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่วู้ฮู้ผ่านแล้ว ยังมีระดับฝันร้ายสิ เย่